เราก็วันนี้จะพามาทำแคบหมูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังหมูที่เราหั่นเรียบร้อยเสร็จแล้ว แล้วก็มาต้มให้เดือดนะคะ ต้มให้สุก ช่วงเราต้มเราก็ใส่เกลือลงไป ปรุงรสลงไปนะคะ พอเราต้มเดือดจนหนังหมูมันสุกแล้ว ทีนี้เราก็ จะเอามาแบบเอาขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ เอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำเสร็จแล้วเราก็จะ เอาไปตากแดดนะคะ ไปตากแดดจนมันแบบแห้งกรอบเลยนะคะ ประมาณ2วันแล้วเราค่อยเอามาทอดนะคะ ก็จะได้แคบหมูแบบกรอบๆ เดี๋ยวเรา เอาหนังหมูไปตากกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพามาตากหมูนะคะ หลังจากที่เราต้มออกมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอามา ตากแดดนะคะ ก็จะทุลักทุเลหน่อยเพราะว่ามันอยู่ระเบียง เนี่ยค่ะ หมูที่เราลวนมาเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมาทำการ ตากแดดนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ มาแบบกระจายให้มันทั่วๆ มันจะได้ไม่ต้องติดกันแล้วเวลานั้นมันก็จะได้แดดเต็มที่ แล้วมันก็จะแห้งกรอบ เราจะตากไว้อย่างเงี้ยประมาณ2วันนะคะ แล้วเราก็มา เอาไปทอดนะคะ มันก็จะกรอบนะคะ